สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูอาการของ pc ตัวนี้นะครับ มันมีอาการ กดสวิตช์เปิดแล้วไม่มีไฟ อะไรแสดงเลย ไม่มีอาการอะไรเลย นิ่งสงบนะฮะ เดี๋ยวจะลองเปิดสวิตช์ให้ดูนะฮะ ตอนนี้ไฟเข้ามาแล้ว กดสวิตช์นะครับ นั่นนะครับ กดไปแล้วไม่ไม่มีอาการใดๆเลย ไฟเฟยไม่ติดนะครับ เห็นเขาบอกว่า เช็ค power ว่าทำงานหรือไม่ รุ่นนี้เป็น รุ่นของ Dell รุ่น Optiplex นะครับ เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ ใครที่มีรุ่น Optiplex รุ่นนี้แบบคล้ายๆนี่นะฮะ ไม่รู้ว่าจะเป็น เลขอะไร มันก็ ทรงแบบนี้มันก็จะคล้ายๆกันนะครับ power supply มันก็ จะมีปุ่ม เนี่ย ให้เช็คว่า power เสียหรือไม่เสียโดยการ กดนะครับ ถ้ากดเข้าไปแล้วไฟมันจะขึ้นพัดลมจะทำงาน เดี๋ยวจะจะกดนะครับ เนี่ย ไฟติดนะฮะ เห็นไหมฮะ กดแล้วไฟติดพัดลมทำงาน แต่เปิด สวิตช์แล้วไม่ติด อันนี้ ผมว่าอาการมัน ไฟไม่พอ power supply มีไฟเข้า แต่มันเข้ามาจ่ายในเครื่องนี้ไม่พอนะฮะ ต้อง ต้องเปลี่ยน power supply เดี๋ยวมาดูข้างในนะครับ ก็มันจะมีตุ่มตรงนี้นะครับ กดไว้แล้วก็ นี่นะครับ ตัว power supply มัน เราจะต้องเปลี่ยน power supply ตัวนี้นะฮะ แต่ก่อนที่เราจะสั่งซื้อมา เราต้องดูว่า มันมีกี่พิน เนี่ยดูสายของมันก่อน เดี๋ยวจะรื้อมาดูสายก่อนนะครับ ตัวนี้ก็กดมานี้นะแล้วก็เอาขึ้น อันนี้ก็กดมันกดมานี่นะครับ แล้วก็ยกขึ้น แล้วก็แกะฝาตัวนี้ออกก่อนนะครับ แกะแกะตัวนี้ แล้วตัวนี้ก็ยกขึ้น นี่นะฮะ เป็น แปด แปดพินนะครับตัวนี้ แล้วก็มาดูสายเส้นนี้อีก ดูว่ามันกี่พิน แล้วตัวนี้ เราต้องเอาตัวนี้ออกนะครับ เนี่ย โดยการ ดึงตัวนี้นะดึงออกมาทางนี้นะครับทั้งสองฝั่งเพราะมันจะมีล็อกอยู่ในนี้ เนี่ยดึงออกอย่างนี้นะครับแล้วก็ยกออก มันจะเป็นสลักอยู่นะครับ นี่นะ สี่พินนะครับ ซึ่งตัว power supply เนี่ยถ้าเราดูในออนไลน์นะฮะมันจะมีทั้งหกพินแปดพินสี่พินแปดพินอย่างเงี้ย เราต้องดูให้แน่ใจว่าของเรากี่พิน อันนี้เท่ากับ สี่ สี่บวกแปดนะครับ เนี่ย เขาจะมีบอกว่า power อันนี้เป็นแบบ หกพิน หกคูณแปดหรือว่าสี่คูณแปดอันนี้เป็น สี่คูณแปดนะครับ เราต้องดูตรงนี้นะครับ แล้ววันนี้ก็ได้ตัว power supply มาแล้วนะ สั่งมาจากออนไลน์นะฮะสามวันก็ได้ของ ตัวนี้ รวมส่งแล้วก็ประมาณเจ็ดร้อย รวมส่งนะครับเดี๋ยว เราจะลองเปลี่ยนเปลี่ยนดูว่า จริงๆแล้วตัวนี้เสียหรือว่าเมนบอร์ดเสีย เดี๋ยวมาลองดูนะครับ ก็มีน็อตอยู่สามตัวนะ หนึ่งสองสาม วิธีเอาออก ก็มันตรงนี้มันจะมีเดือยอยู่นิดนึงเนี่ยตรงสีฟ้าเนี่ย เนี่ยสีฟ้าที่ ปลายไขควงจี้อยู่นี่นะครับกดตัวนี้นะฮะ กดตัวนี้ลงไป แล้วก็ดึงตัวนี้ออกมา มันจะเป็นสลักอยู่นะครับเนี่ย เป็นสลักอยู่ตรงนี้ นี่นะฮะนี่จะเห็นสลักกดตัวนี้ลงมานะฮะ เนี่ย ของเดิมมันจะ แค่หนึ่งร้อยแปดสิบวัตต์ อันนี้ที่สั่งมา สองร้อยห้าสิบห้าวัตต์ อันนี้รู้สึกว่า มันจะยาวกว่าของเดิมนะ ของเดิมจะสั้น ครับ อันนี้จะยาวกว่า เดี๋ยวลองมาดูนะว่ามันจะติดไหมว่ามันจะเป็นที่ power หรือว่าจะเป็นที่ mainboard เปิดแล้วนะฮะ น่าจะเป็นที่เมนบอร์ดแล้วงานนี้ ไม่ติดนะฮะ แล้วผมก็ได้สั่งเมนบอร์ดมาในราคา พันแปดร้อย นะครับแต่เขาให้มาทั้งเคสเลย มีพัดลมมีอะไรมาให้หมดเดี๋ยวจะทำการย้ายเมนบอร์ดจากตัวนี้ไปใส่เครื่องตัวเก่านะครับ หลังจากที่เราเปลี่ยนเมนบอร์ดเอาตัวที่ซื้อมาเปลี่ยนใส่ตัวนี้โดยทุกอย่างก็จะใช้ ของเดิมหมดนะฮะทั้ง ซี พี ยู แล้วก็ตัวลง Windows คือ เอ็ม ดอท ทู นะฮะ ซึ่งมันลง Windows ไว้แล้วแล้วก็เปลี่ยน power supply ตัวนี้ของเดิมมัน หนึ่งร้อยแปดสิบ วัตต์แต่ตัวนี้ซื้อมา สองร้อยห้าสิบห้า วัตต์นะฮะ ก็ลองใส่ ทุกอย่าง แล้วลองเปิดเครื่องดู มันให้ กด เอฟ สอง นะฮะแล้วก็กด เอฟ สอง ขึ้นไปแล้วมันก็รัน Windows ได้ตามปกติ โดยที่โปรแกรมต่างๆมันก็มีครบนะฮะโดยไม่ต้องทำอะไรเลยไม่ต้องลง Windows ใหม่ แค่ย้ายเมนบอร์ดเข้ามาใส่เท่านั้นก็ใช้ได้แล้วนะครับ สาเหตุที่เมนบอร์ดมันเสียไวการเกิดจากไอ้ power supply ตัวเนี้ย ของเดิมมันแค่หนึ่งร้อยแปดสิบ วัตต์ มันน้อยไปนะฮะ เนื่องด้วย ในเครื่องนี้เราใช้แรม สิบหก จิก แล้วก็เพิ่ม การ์ดจอเข้าไปอีกนะฮะ แล้วเราจะใช้ Audio Interface อีก มันหลายๆอย่างรวมกัน มันก็ กินไฟเยอะ ฉะนั้น power supply หนึ่งร้อยแปดสิบ วัตต์ มันไม่เพียงพอ มันก็อาจจะทำให้ตัว ไอ ซี ต่างๆ เสื่อมสภาพ เสียหายได้นะครับ ไฟไม่พอ แล้วเราก็ทำการเปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยก็ใช้ได้ โอเคตามปกตินะครับ เดี๋ยวผมจะถอดเมนบอร์ดออกมาให้ดูนะครับ ว่าวิธีการถอดมันเป็นอย่างไร เพราะบางท่านอาจจะไม่กล้าถอดนะฮะ ก็แกะเอาฝาตัวนี้ออกก่อน แล้วก็ ดัน ตัวนี้นะ แล้วก็ยก สายมีไม่กี่เส้นนะครับ ก็ ง่ายอยู่ ตอนนี้เราก็กดตัวนี้ แล้วก็ยกมาได้เลย สายพัดลม แล้วก็ สายสวิตช์ปิดเปิด และตัวนี้ก็ กดตรงนี้ ดึงแล้วก็ยกขึ้น เนี่ยจะมีสลักตรงนี้นะฮะคือดึงออก แล้วก็ขันน็อตทั้งสี่ตัว เนี่ย ซึ่งเมมบอร์ดตัวนี้เป็น ตัวที่ เสียนะฮะผมสลับมา ใส่ประกอบคืนตัวนี้เรียบร้อยแล้วตอนนี้มาทำการถอดให้ดูเฉยๆโดย ซี พี ยู ก็ แค่แค่ปลดล็อกตัวนี้ออกนะฮะ มันก็ แล้วก็ ซี พี ยู เข้าไปใส่ แล้วก็เอาตัวนี้ออก และ น็อตตัวนี้นะครับเอาน็อตตัวนี้ออกด้วย ก็ยกขึ้นมานะครับ แล้วเอาออก มันจะเป็นเขี้ยวอย่างนี้ มีน็อตตัวนี้
ตัวนี้ และตัวนี้ ตัวนี้ตัว มาทั้งหมดมี
หกตัวเจ็ดตัวทั้งตัวนี้ด้วยอันนี้จะเป็นเสาขึ้นมานะหมุนเสา สายพัดลมต่างๆ อันนี้ก็ เป็นสวิตช์ แค่นี้ก็หมดแล้วก็ยก ยก ยกแถวนี้ก่อนนะฮะ แล้วก็ดึง ถอยหลัง แค่นี้เอง บอร์ดที่ผมซื้อมา ราคา พันแปดร้อย นะครับ ซื้อมาเป็นมือสอง ราคา พันแปดร้อย แล้วก็ power supply เจ็ดร้อย ไม่ยากครับ มีสายไม่กี่เส้น แค่นี้ก็เสร็จแล้ว หาก pc ของท่านเป็นรุ่นคล้ายๆกันนี้ ถ้า จะเพิ่มการ์ดจอหรือว่าเพิ่มแรมก็แนะนำให้ เพิ่มวัตต์ของ power supply ไปด้วยนะฮะ เพราะว่าของเดิมมัน วัตต์มันน้อยมาก มันไม่พอ มันทำให้บอร์ด เมนบอร์ดเสียได้ง่ายนะฮะ เนี่ยแค่หนึ่งร้อยแปดสิบวัตต์เองมันไม่เพียงพอ แต่ถ้า ซื้อมาแล้วใช้แรม แค่แปดจิก ไม่ได้เพิ่มการ์ดจออะไร มันก็ไหวนะฮะ แต่ถ้า เรามาเพิ่มการ์ดจอเพิ่มแรม ไม่พอนะต้องต้องเปลี่ยน ครับสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ